ทางด้านของจังหวัดชลบุรีเองก็มีการร่วมสนับสนุนสินค้าชุมชนโดยการเปิดศูนย์ส่งเสริมสินค้าและบริการดีศรีราชาชลบุรีค่ะเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางการขายทั้งออนไลน์และออฟไลน์ค่ะ นายธวัชชัยศรีทองผู้ราชการจังหวัดชลบุรีได้เป็นประธานเปิดศูนย์ส่งเสริมสินค้าและบริการดีศรีราชาชลบุรีนะคะซึ่งตั้งอยู่ที่อาคารโรงอาหารที่ว่าการอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีโดยมีพระเทพชลธารมุนีเจ้าอาวาสวัดบางพระวรวิหารเจ้าคณะจังหวัดชลบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และเจิมป้ายอาคารเปิดศูนย์เพื่อความเป็นสิริมงคลภายในงานก็มีนางเอกอนงบัวมาศพาณิชย์จังหวัดชลบุรีนางพนิดาจันทวัฒน์ประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีพร้อมทั้งตัวแทนในอำเภอศรีราชาอำเภอเกาะศรีชังและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วมงานโดยศูนย์ส่งเสริมสินค้าและบริการดีศรีราชาชลบุรีจัดขึ้นโดยความร่วมมือของอำเภอศรีราชาอำเภอเกาะศรีชังบิสขับสมาพันธ์ SME วัดบางพระวรวิหารพระอารามหลวงและผู้ประกอบการวิสาหกิจต่างๆในจังหวัดชลบุรีเพื่อเพิ่มช่องทางการขายสินค้าให้กับผู้ประกอบการรายย่อยรวมถึงสินค้าโอท็อปเนี่ยสามารถนำมาจำหน่ายได้ที่ศูนย์โดยมีการส่งเสริมการขายทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์และเพื่อเป็นกลไกขับเคลื่อน OTOP Product Champion ในการพัฒนาคุณภาพสินค้าและจำนวนการผลิตให้แก่ชุมชนค่ะ